สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะประเด็นสังคมเช้านี้อยู่กับยุ้ยชมัยพรเห็นประเสริฐค่ะถ้าพูดถึงอีกหนึ่งพื้นที่ที่ณวันนี้เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในแง่มุมของการพักผ่อนอย่างหย่อนใจการไปเช็คอินหรือว่าถ่ายรูปกันนะคะณวันนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมเรากำลังพูดถึงสะพานเขียวค่ะสะพานเขียวนะคะอยู่ใจกลางเมืองพื้นที่อยู่ระหว่างสวนเบญจกิติและก็สวนลุมพินีนะคะและที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น The Urban Space ก็คือเป็นพื้นที่สวนสาธารณะแห่งใหม่ที่ใช้เป็นพื้นที่ส่วนกลางร่วมกันค่ะแต่ณวันนี้เองของเดิมที่ดีอยู่แล้วก็ยังมีการพัฒนาบทบาทนะคะให้สร้างผลกระทบเชิงบวกที่มีต่อสังคมทั้งแง่มุมของการพักผ่อนหย่อนใจและในแง่มุมของการดูแลสุขภาพด้วยเรื่องราวจากนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยนะคะกับน้องพรีนพิชยาพรโพสง่าค่ะ
และนี่ก็คือสะพานเขียวค่ะ
ที่นี่เป็นทางเดินลอยฟ้าแห่งแรกของกรุงเทพมหานครค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปี 2540 แต่อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักนักนะคะ การปรับปรุงอีกครั้งเมื่อปีที่แล้วจึงช่วยปลุกให้ที่นี่ทำหน้าที่เชื่อมย่านให้มีชีวิตชีวาน่าเดิน ตั้งแต่ถนนรัชดาถึงถนนพระราม 4 หรือจากสวนลุมพินีถึงสวนเบญจกิติ รวมระยะทาง 1.3 กิโลเมตรค่ะ นอกจากส่งเสริมการเดินที่นี่ยังเปิดโอกาสให้หลาย ๆ คนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย เช่นกีฬาเอ็กซ์ตรีม สเก็ตบอร์ดที่กำลังฮอตฮิต ปั่นจักรยาน เดินวิ่ง ถ่ายรูปและพักผ่อนหย่อนใจค่ะ
เห็นนั่งกันอยู่เพลินๆเลย อยู่แถวนี้เหรอคะ
ค่ะ อยู่แถวนี้ค่ะ
วันนี้พาน้องมาทำอะไรคะเนี่ย
มานั่งเล่นมันร้อนข้างล่างอะค่ะ
แต่ข้างบนนี้เป็นยังไง
ก็อากาศดีนะคะ ลมพัดเย็น
มีต้นไม้ด้วยเนาะ
ถ่ายรูปเล่นกัน คือเห็นจากอินเทอร์เน็ตค่ะ เห็นรูปที่เขาบอกว่าเขาลงกันก็เลยน่าสนใจดี สถานที่มันสวยงาม แล้วก็ดูน่าถ่ายรูปเป็นเหมาะกับแหล่งถ่ายรูปที่แบบวัยรุ่นมาถ่ายค่ะ
หลายคนอาจจะรู้จักที่นี่จากปรากฏการณ์สะพานเขียวฟีเวอร์นะคะ เป็นที่ถ่ายรูปแล้วก็ท่องเที่ยวแห่งใหม่ใจกลางกรุงค่ะ แต่นอกเหนือจาก location ดีๆนะคะ ที่นี่ยังมีบทบาทในการเป็นพื้นที่สาธารณะ ที่เชิญชวนทุกคนมาร่วมกันทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในเมืองค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ตอนนี้กำลังมีแผนในการปรับปรุงให้สามารถรองรับแล้วก็ให้บริการทุกคนได้อย่างหลากหลาย แล้วก็พร้อมมากขึ้นค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาติดตามความคืบหน้ารวมถึงแผนการปรับปรุงสะพานเขียวแห่งนี้กับคณะทำงานตัวจริงไปดูกันเลยค่ะ
ทีมออกแบบโครงการฟื้นฟูสะพานเขียว Bangkok Green Bridge เกิดขึ้นจากความร่วมมือของศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมือง กรุงเทพมหานคร และภาคีเครือข่ายสถาปนิกนักออกแบบ พวกเขาสำรวจปัญหารับฟังความคิดเห็น และออกแบบการปรับปรุงพื้นที่สอดรับกับนโยบายการพัฒนาเมือง ประกอบด้วย 5 แนวคิดหลักคือ 1. The Sky Green Bridge เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ ปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น เพิ่มทางลาดที่เหมาะกับการเดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน และสร้างอัฒจันทร์สำหรับชมทัศนียภาพสองข้างทาง 2. The New City Landmark จัดให้มีจุดแลนด์มาร์คสวยงามโดดเด่น สะท้อนแนวคิดหลักของโครงการ The New Iconic Urban Space 3. The Learning Wetland สร้างสวนลอยน้ำแห่งการเรียนรู้ พร้อมบำบัดน้ำเสียและทางเชื่อมไปยังสวนป่าเบญจกิติ ที่กำลังจะเปิดให้บริการ 4. The New Common Space พื้นที่ส่วนกลางแห่งใหม่ของชุมชน ด้วยการฟื้นฟูพื้นที่ใต้สะพานเขียวเหนือคลองไผ่สิงโต และสุดท้าย 5. The Bridge of Light จัดวางศิลปะแสงไฟในที่สาธารณะ เสริมความปลอดภัย ชวนให้ผู้คนเข้ามาใช้ประโยชน์ในยามค่ำคืนค่ะ
เราจะมีแฮชแท็กนะคะว่าสะพานเขียวจะไม่ได้เขียวแค่ทาสีพื้น หรือว่าเขียวแค่ฟิลเตอร์ แล้วก็ไม่ได้เขียวแค่คนด้วยแต่เขียวเพื่อสัตว์เพื่อนกน้ำหนูอะไรต่างๆนะคะ พื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ที่เราสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้รถยนต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมแต่ก่อนเนี่ยพื้นที่ที่เราทำเนี่ยมันเป็นสีเหลือง มันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นเขียวที่สีก็แล้วกันนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของการเข้าถึงพื้นที่บริเวณที่เรียกว่าเป็นใจกลางของกรุงเทพเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้นะคะ ต้องบอกว่าโครงการนี้ก็ตอบทั้งหมด 6 Sustainable Development Goal นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สุขภาวะใหม่ของเมืองนะคะ เส้นทางการเชื่อมต่อ ย่านธุรกิจนะคะสังคมเศรษฐกิจ เรื่องการเดินเท้านะคะเรื่องพื้นที่สีเขียวนะคะแล้วก็เรื่องของความร่วมมือ
ตอนนี้นะชุมชนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการขายของนะครับขายของอะไรเนี่ยถ้าเราสร้างขึ้นมาถ้าเราไม่มีการระบบที่เราจะช่วยเขาเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบในอนาคตก็เลยบอกให้ออกแบบเผื่อในเรื่องของการที่จะให้ชุมชนในพื้นที่รอบๆเนี่ยนะได้มี การค้าขายเอาเศรษฐกิจชุมชนเข้ามาใช้ประเด็นหลักคือวันนี้ถ้าเราออกแบบเสร็จนะครับกระบวนการขอจัดสรรงบประมาณเนี่ย เราเตรียมที่จะขอจัดสรรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะดึงภาคเอกชนบางส่วนเข้ามาช่วยได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องงบประมาณไม่มีปัญหา
แผนงานฟื้นฟูสะพานเขียวกำลังอยู่ในระหว่างปรับปรุงและแก้ไขแบบร่าง หากแล้วเสร็จกรุงเทพมหานครก็พร้อมดำเนินการทันทีค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าการพัฒนาเมืองเนี่ยเกิดขึ้นแบบบูรณาการจริงๆ ก็คือว่านอกเหนือจากทำให้เมืองสวยงามแล้ว คนมาท่องเที่ยวได้เนี่ยคนในชุมชนก็ได้รับประโยชน์นะครับสิ่งมีชีวิตที่อยู่โดยรอบก็ได้รับประโยชน์นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมก็เห็นว่าหน่วยงานภาครัฐเหล่านี้มีความกระตือรือร้นมุ่งมั่นในการที่จะทำให้บ้านเมืองดีมากๆนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ แล้วก็การทำงานแบบบูรณาการที่ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันทำงานจริงๆนะครับทั้งชุมชนผู้ออกแบบวิศวกร แล้วก็หน่วยงานรัฐ รัฐบาลต่างๆเนี่ยช่วยกันลงมือลงไม้กันตรงนี้เต็มที่นะครับผมคิดว่าเป็นโมเดลสำคัญเลยของการพัฒนาบ้านเมืองของเราให้เติบโตเจริญรุ่งเรืองไปได้ดีต่อจากนี้นะครับ
โอ้โห อากาศร้อนมากๆค่ะ คุณผู้ชม summer แบบนี้นะคะ อยากจะหาน้ำดื่ม เมื่อกี้แอบเห็นป้ายมาแต่ไกล น้ำเปล่า น้ำอัดลม ตะโกนสั่งได้ค่ะ มีบริการเชือกส่งของ นะ ขายน้ำเหรอจ๊ะ เอาน้ำชา น้ำส้ม น้ำอัดลม ขอสัก3 ขวดอะ ต้องจ่าย100 บาทให้ตรงกับตังทอนนะคะ โอเค โห ระบบชักลอก เนิ่นนานแต่การมาก็ได้ใช้ในวันนี้ด้วยนะคะ ตังอยู่ในนี้นะคะ พี่อันนี้คือเพิ่มรายได้ให้เยอะไหมอ่ะ เวลาคนมาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ นิดหน่อย ถ้าเขามีการปรับปรุงให้คนมาเยอะขึ้นอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าน่าจะได้รายได้เพิ่มด้วยไหมคะ น่าจะดีขึ้นเนาะจ้ะ ขอบคุณค่ะ
มันก็ดีนะครับถ้าปรับปรุงถ้ามีเป็นสวนสาธารณะให้มันทำให้มันสวยขึ้นคนก็น่าจะมาเที่ยวกันเยอะขึ้นแบบนี้
แต่ทุกวันนี้ก็มีคนแบบ มาออกกำลังกายกันมาเดินเล่นมาชมวิวถ่ายรูปกันทุกวันนะคะ ค่ะดีค่ะลมเย็น แล้วทิวแบบตอนหัวค่ำนะจะสวยมากและยิ่งตรงนู้นจะมีไฟทางด่วนวิ่งกันสวนไปสวนมานี่สวยมากเลยค่ะ
การเพิ่มขึ้นของพื้นที่สาธารณะอย่างสะพานเขียวเห็นได้ชัดถึงโอกาสในการเข้าถึงและใช้ประโยชน์เชิงพื้นที่ได้อย่างหลากหลายยกระดับชีวิตของคนเมืองในมิติต่างๆทั้งสังคมสุขภาวะและเศรษฐกิจนี่แหละค่ะ Public Space ที่แท้จริง
อาจจะเข้าใจผิดได้นะคะว่านี่ประเทศไทยหรือว่าที่ญี่ปุ่นคะเพราะว่ามีต้นซากุระอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ ท่านสวัสดีค่ะ
ก็จะมีน้ำค่ะ มีขนมปังชุดกิโมโนเราก็จะมีให้เช่าค่ะ
หนูลองได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
แทน ไฮ คอนนิจิวะ
เขาจะเป็นญี่ปุ่นยังไม่มี
ทำไมพี่ถึงได้แบบหันมาทำธุรกิจทางนี้เลยอะคะเห็นโอกาสยังไงบ้าง
พี่อยากสร้างแลนด์มาร์คใหม่บนบ้านของพี่ พี่ก็ค้าขายอยู่ในซอยร่วมที่อยาก สร้างสีสันให้แก่ชุมชนนะคะ
สะพานเขียวฟีเวอร์ปรากฏการณ์นี้พูดชื่อนี้ก็คงไม่แปลกเลยนะคะเพราะอยู่ที่นี่ทั้งวันก็ได้เห็นสีสันของเมืองค่ะแล้วก็กิจกรรมมากมายที่ผู้คนเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่นี่นะคะซึ่งก็เชื่อว่าหากที่นี่มีการปรับปรุงให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนได้มากขึ้นนี่จะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพได้อย่างแน่นอนค่ะรวมถึงที่สำคัญนะคะยังผลักดันวัฒนธรรมการเดินจากจุดเชื่อมโยงสถานที่ต่างๆเข้าไว้ด้วยกันเป็น super connector ค่ะ
นี่คือสะพานเขียวนะคะที่เป็น The New Urban Space แห่งใหม่ในกรุงเทพมหานคร ต้องบอกว่าสะพานเขียวเนี่ยได้รับความนิยมในช่วงของโควิด -19 ที่ผ่านมา เมื่อผู้คนไม่รู้ว่าจะไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือจะไปที่ไหนอยากได้ที่ผ่อนคลายเปลี่ยนบรรยากาศ สะพานเขียวก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับความรู้จักกันในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมานั่นเองจนถึงปัจจุบันนี้นะคะที่นี่ทำให้เราได้เห็นถึงการพัฒนานะคะในส่วนของการเป็นพื้นที่สาธารณะที่สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ให้ประชาชนได้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และน่าจะเป็นโมเดลโรที่น่าสนใจเกิดขึ้นในพื้นที่อีกหลาย ๆ ชุมชนด้วยกันค่ะ นี่คือประเด็นสังคมที่นำมาฝากกันนะคะ แต่ว่ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่นำมาฝากจากทั่วไทย ติดตามกันต่อนะคะในช่วงสีสันวาไรตี้ค่ะ